ลุงพลไม่ขอร่วมงานกับอุ๊บวิริยะแล้วล่ะค่ะ กรณีที่อุ๊บวิริยะโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าเราจริงใจเทใจหมด แต่ผลตอบรับคือกลับกัน แม้โทรมายังอัดเสียงเราอีก เพื่ออะไรอึ้งเลยครับ ชาวเน็ตจึงเกิดคำถามว่าพี่อุ๊บทะเลาะกับลุงพลหรือไม่คะล่าสุด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อุ๊บวิริยะนักปั้นชื่อดังพร้อมกับครูชาไทย ครูสอนเดินแบบออกมาไลฟ์ผ่านทางช่อง YouTube ค่ะ โดยระบุว่างานกกอกแฟชั่นวีคอาจจะต้องยกเลิก เนื่องจากว่ามีคนประกาศถอนตัว และปฏิเสธงานของพี่อุ๊บวิริยะในทุกๆงาน ทั้งนี้เรื่องที่เกิดขึ้นหมอปลาและน้ำฟ้าก็ทราบเรื่องดังกล่าวค่ะ โดยทราบถึงสาเหตุว่าไม่มีงานแฟชั่นครั้งนี้ ตนก็ไม่อยากพูดถึงและยังตัดสินใจอยู่ว่าจะแถลงข่าวถึงเรื่องนี้หรือไม่ ตนก็รู้สึกเสียดายเพราะว่าเตรียมงานไว้ทุกอย่างเลย แต่เมื่อมีคนขอถอนตัวงานก็ต้องยกเลิกไป ทางด้านนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่เปิดเผยค่ะว่า หลังจากที่ตนก็อยากให้คนที่จ้างงานที่ต้องการให้ไปช่วย ขอให้ติดต่อมาที่ลุงพลกับป้าแตนเอง ส่วนกรณีที่พี่อุ๊บไลฟ์ว่าตนนั้นเทงานนั้นยืนยันว่าไม่ได้เท แต่ตนบอกพี่อุ๊บไปว่าต่อไปนี้เพื่อความสบายใจของตนและของพี่อุ๊บหลังจากมีเหตุการณ์ดราม่าตนจึงขอเบรกงานทั้งสองฝ่ายไว้เพื่อความสบายใจนั่นเอง ส่วนงานแฟชั่นโชว์ของพี่อุ๊บที่จะจัดที่กกอกเป็นงานของพี่อุ๊บเอง ตนไม่ทราบใครทำหน้าที่อะไร จัดอะไรซึ่งขึ้นอยู่กับพี่อุ๊บว่าจะจัดหรือไม่ ส่วนกรณีที่ว่าพี่อุ๊บเกาะกระแสนั้นตนมองว่าพี่อุ๊บเป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสให้งานตนที่ผ่านมาแต่เนื่องด้วยตอนนี้ตนคิดว่าต้องให้เวลาทั้งสองฝ่าย หลังจากนี้มองว่าหากคนเรารู้จักให้อภัยก็คงเป็นที่รู้จักกันได้ ทักทายกันได้ตนยังรักพี่อุ๊บเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ